เรื่องจริงผ่านจอ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าสิ่งของบางอย่างจะถูกขโมยได้นะครับโดยที่หัวขโมยไม่คิดถึงส่วนรวมว่าสิ่งที่เขาขโมยนั้นมีความสำคัญต่อชุมชนขนาดไหน นี่คืออีกหนึ่งพฤติกรรมของโจรที่เราอยากจะตีแผ่เพื่อให้สังคมจับตามองกันมากยิ่งขึ้น เพราะขนาดตะแกรงเหล็กที่ปิดท่อระบายน้ำยังถูกขโมยต่อไปคงจะลุกลามไปถึงทรัพย์สินสำคัญอื่นๆอีกแน่นอนครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดย Toyota Hilux Vigo Champ มีเรื่องน่าแปลกใจเกิดขึ้นในเขตเทศบาลเมืองปราณบุรี และมันก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก เมื่ออยู่ๆตะแกรงเหล็กปิดฝาท่อระบายน้ำตลอดเส้นทางหน้าตลาดฉัตรแก้ว มันได้หายไป และมันยิ่งน่าเจ็บใจเมื่อได้มารู้ความจริงได้จากกล้องวงจรปิด จากภาพวงจรปิดจะเห็นรถกระบะต้องสงสัยคันหนึ่งทำทีขับมาดูลาดเลาเมื่อแน่ใจว่าปลอดคนจึงย้อนกลับมายังเป้าหมายที่เล็งเอาไว้ ชายสองคนลงมาจากรถพร้อมช่วยกันทำอะไรบางอย่างแบบเร่งรีบ จากนั้นพวกเขาก็ขับรถเลาะมาเรื่อยๆและลงมายกเอาตะแกรงเหล็กฝาท่อขึ้นท้ายรถกระบะไป จากภาพจะเห็นได้ว่าบริเวณท้ายกระบะ มีตะแกรงเหล็กจำนวนมาก โดยข้อมูลล่าสุดทราบมาว่าเหตุการณ์ขโมยฝาท่อเหล็กนี้เกิดขึ้นในหลายอำเภอในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นี่เป็นการกระทำของโจร ที่เห็นแก่ตัว ไม่สนใจความเดือดร้อนของส่วนรวม การออกตระเวนขโมยของแบบง่ายๆไม่สนใจกฎหมายบ้านเมืองแบบนี้ เห็นทีเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเร่งจับตัวชายสองคนนี้มาลงโทษให้ได้แล้วล่ะครับ
เพราะ
วันแรกเอาไปเส้นหนึ่ง
อืม
วันที่สองเอาไป3เส้น เมื่อคืนเอาไปอีกเส้นหนึ่งทั้งหมด5เส้น
อืม
เอาไปไล่เอาไปอันไหนยกไม่ได้มันก็ไม่เอาเอาอันที่มันยกได้ไป มาทั้งหมด3รอบเอาไปเกือบหมดแล้วเหลืออีก2เส้น
แล้วพฤติกรรมเห็นว่ามีการใส่นงใส่โนดเป็นไง
อ๋อวันแรกมามันมีหนวดมาเต็มเลยวันที่สองมันไม่มี
คนคนเดียวกัน
คนคนเดียวกันมาชุดเดียวไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย
อืม
ชุดเดียวรถคันเดิมแล้วก็แต่งตัวเหมือนเดิมเลย
อืม
วันแรกมาดึกมาตี 2วันสุดท้ายเนี่ยมา5 ทุ่ม เหมือนจะรู้ว่าคนแถวนี้ออกเข้าออกกันเมื่อไหร่ น่าจะมาดูกันหลายวันแล้ว
ไม่ได้ใส่หนวดมา
วันแรกมันใส่หนวดปลอม
แกมีหลายขนาดเลยเห็นไหม นี่มันสามารถยกรถเครื่องได้เลยนะ
มาสองคนเนี่ย
สองคน เนี่ยมีแม็กไรด้วยมาเอาของใครไปนั่นน่ะดูสิ
ตอนนี้หลักฐานทั้งหมดถึงมือเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อยแล้วครับ คุณผู้ชมผู้ใดมีเบาะแสหรือพบเห็นชายสองคนนี้ที่ไหน ไม่เว้นแม้กระทั่งบรรดาร้านที่รับซื้อเหล็กพวกนี้ด้วย ก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทันที ช่วยกันเป็นหูเป็นตาจัดการกับพวกมิจฉาชีพให้หมดไปจากสังคมเถอะครับ
นอกจากหัวขโมยนะครับที่ต้องถูกนำตัวมาลงโทษตามกฎหมายให้เข็ดหลาบแล้วผู้ที่รับซื้อของโจรควรจะมีความผิดไม่แพ้กัน ใครก็ตามนะครับที่ตั้งใจจะหาผลกำไรเล็กๆน้อยๆจากของโจรเหล่านั้นระวังตัวไว้ให้ดีเพราะกฎหมายไม่ปล่อยไว้แน่